เพื่อนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เพื่อนไม่คุยกับเราครับผมเพื่อนโคตรยิงเลยวะ
อะไรเพื่อน
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
อ๋อทำไมเล่
เรากว่าจะได้ยิน
นสองคนวะ ไม่เล่นสี่คนนะ
เอ้า เราไม่ได้กดอะไรเลยนะ
เอ้า โอ้ย
เพื่อน เพื่อนรีปะล่ะซีปะล่ะ
เอ
เราไม่ซีนะ
เราเอนะ
อ่ะ เราเอคืออะไรครับเนี่ย
อ้าวแกบอกซีไงเราเอ แต่แกก็ไม่เล่นใช่เหรอ อ้าว
ใช่ใช่พูดถูกก็ถูกอีกอะ เราบักอะ
มันลงไปตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยไอพีคไปเอาปืนมาเพื่อน
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
บอทตัวนี้บอทไม่ใช่คน
อ้าวเหรอ
แต่อย่าให้มันได้ปืนล่ะ มันฆ่าแค่นี้ นี่มีเป๋าสามตรงนี้ป่ะเพื่อน พีคตรงนี้มีเป๋าสามเพื่อน
มันอยู่ไหนอะ
I got supplies.
อุ้ยฆ่าบอทว่ะ ใครมา
เอาเพื่อนเอาเลย อะไรครับเนี่ย นี่มันพับจีไง
ทำไม ล่าสุดลงรูปคู่นี่ว่าโต โดน
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ช่วยหน่อยเพื่อน
อ่ะช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน
โอเค
ไหนวะ
เดี๋ยวยิงให้ดูแป๊บนึง นั่นน่ะเห็นไหมมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงแรงด้วยนะ เพื่อนมันอยู่ไหน
นี่ข้างหน้าแกเห็นไหมตัวดำมานะเห็นเหรอ โถ่ไอ้หมู
เรายังไม่เห็น
ตรงบ้าน
เพื่อนยิงนะ เราไม่เห็นอะ
พี่เกมมียาป่ะยาเราหมดแล้ว
ยาเราก็หมด เฮ้ย
พี่ระวังมันอยู่ข้างหน้าเรา อย่าขึ้นไปอย่าลงมา
คนนี่
พี่อยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เนี่ยตรงเราเนี่ยมาแล้ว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  ยิงเลยยิงหน้าแกยิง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 ดิมันวะ
อุ้ย ป่าเอ้ย
นี่เออนี่แกรู้ไหมว่าเครื่องบินแต่ละลำที่เราขึ้นเนี่ยมันไม่ซ้ำกันนะ
จริงเหรอ
ก็ดูสีมันเดียว
ทำไมวะ
ก็ดูสีมันเดียว
อืมสีอะไรวะ
เออช่างมันเถอะ
อหย่างครับนี่
สองตัวมันก็ตีหนึ่งวะนะ
เออตีหนึ่งอะฮะ
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
เออหยุดกินไม่ได้จริง
ฉันไม่ว่าแกฉันว่าตัวเอง เอาละครับตอนนี้
ๆโอ้ยเสียง
แกระวังนะมันมีตัวลงอยู่บ้านข้างๆอ่ะ เอาปืนอะไร
อืมอืม
ลูกซองลูกซอง
ตายก็เมื่อเป็นนายเรา
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วมึง
เหมือนโดนเก้งเลยฮะ
ก็ซิล่าก็ซิล่า
อือหือเสียงก็อดซิลล่าอีกแล้ว
ก็ซิล่ากำลังมา พี่แกระวังไอสัตว์ประหลาดนะมันมีอยู่แถวเนี้ย
ประหลาดขึ้นเลย
แกเห็นอันนี้ป่ะ ไอเนี่ย ที่มันในแมปอะที่มันเป็น
ก็อดซิลล่า
รูปหน้าปีศาจอะเห็นป่ะ
อืม
เออถ้าเราไปใกล้มันมันจะมีสัตว์ประหลาดออกมาฆ่าเรา
เคยเห็นในติ๊กต็อกอยู่
เรียบร้อยคิดตั้นอยู่ที่เท้ามัน
ไหนอะฉันยังไม่เห็นเลย โอ้ย เพื่อนเรากลัว
กลัวทำไม
กลัวตายดิ
นี่เนี่ยชิดตั้นชิดตั้น
นี่ไง
เก็บเก็บเก็บเร็วๆไม่ชิดตั้นชิดตั้น
น้ำมันขี้มันนะเนี่ย มันอยู่ปั๊มน้ำมันอะ
เขาน้ำมันอะไรวะข้างหน้าเราใช่ไหม
ปั๊มน้ำมันข้างล่างอะเออ
เราจะไปเสือกกับมันหน่อย แกระวังนะแกระวังนะ
เอาจริงเหรอเพื่อน
เออ อยู่ไหนจ้าเด็กๆมาหาหน่อยสิ เดี๋ยวพี่ค่อยวิ่งไปรถนะ
หืม
อันนี้บอทนี่เพิ่งฆ่า
เพื่อนเราเห็นแล้ว
โอเคอันนี้บอทนี่บอท
มันอยู่ในบ้าน
ไอพีคไอพีคไอพีคช่วยหน่อยเร็ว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 ไอพีคช่วยหน่อยเป็นเร็วเป็นเร็วมันไปช่วยเพื่อนมาแล้วมันช่วยเพื่อนมาแล้วเร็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 ว
นั่น
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เพื่อนมันมาแล้วมันแล้ว
แกวิ่งไปรถเลยวิ่งไปรถไปรอรถที่ไปรอที่รถเลย ไปรอที่รถไปรอที่รถไปรอที่รถ
เพื่อนเร็วๆ ให้เราขับไปไหม
อืม
หืม
โอเคตายหมด
โอ้โหไม่ให้เรายิงเลยเหรอ
ไปขับรถมาขับรถมาไปขับรถมาเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ มันเดินมาแล้วเราจะไปเอาของ
เราอยู่ตรงนี้
เพื่อนไม่ให้เรายิงเลยเหรอ โอ้โหอะไรวะ ผมอยากขับรถคันนี้อะฮะ
นั่นคือรถใหม่ที่กำลังจะเข้า
ไม่ อีกคันเอ้ยอีกตัวหนึ่งไปไหนอะ
ตายแล้วมันยังไงมันอยู่ข้าง
โอ้เพื่อน เพื่อนเก็บหมดเลยอะเพื่อนเก็บ M4 ไปอะเอ้ยมีคน
พี่มีคน ไม่ทันคุณหรอก
มาอะไรตรงมีคนนี้ ไหนเงี้ยไม่เห็นเลย
มันอยู่ตรงซากกระดูก
อ๋อ
ไหนมึงฆ่ากูใช่ไหมเมื่อกี้ ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ตรงซากกระดูก
ไหนวะ อยู่ไหนวะ เจ้าอยู่ไหน
อยู่บนเขาอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะไม่เห็นแล้วอะ
พี่ระวัง
Marked a location.
โดนหัวไปเดี๋ยวมึงโดนหัวไปเดี๋ยวมึง
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง แกระวังซ้ายให้เราหน่อยนะ
นี่ ขาสั้น
เรียกว่าอะไรดีเตี้ยใช่ไหม
อะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่า ชิบหายแล้วเพื่อนไม่มีที่หลบ มาทำไมวะเนี่ย มันก็หมอบไปแถวต้นไม้แล้วกัน มีคนอยู่แถวบ้านวะ ระดับตกไหนมา เกาะซานแตกหมดแล้วเนี่ย มาดิ
เพื่อนเป็นเราจะหมดแล้ว
เนี่ย
แต่ได้อีกตาหนึ่งอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตานี้จบตานี้ก็ได้เพื่อน
ไม่ตาหนึ่งได้อยู่
โอเคแกบอกเองนะ
เออ เราบอกเองเนี่ยแหละ
แกบอกเองนี่แหละ10วิ
อย่าเพื่อนงอนเพื่อนชอบงอน
ไม่ได้งอน ไม่งอนจริง
ไม่เหลือดิเพื่อน
ไม่ช่วยสักหน่อย
ขี้โม้
เกี่ยวอะไรขี้โม้เมื่อกี้
อะไรนะ
เฮ้ยไอพี่ข้างหลังเรา นี่ข้างหน้าเรา
น้องไหน
นี่แหละไอตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้าน
Marked a location.
อืม เราจะมองเห็นมันเนี่ย
ปล่อยมันฆ่ากันไป ส่วนเราจะหนีมาตรงนี้ พี่ตามมา ระวังตัวข้างหลังด้วยนะ snipe ได้มันมี snipe อันนึง นั่นไงก็ว่าแล้ว
นั่นไง เราก็คงจะโดนอีกไม่นาน
ไม่โดนดอกมันโดนมาตรง smoke เร็ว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 
โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาตรง smoke เร็วเร็วเร็วมาปั๊มเลยปั๊มเลย นั่งลงนั่งลง
โอ้ยเพื่อนเพื่อนเราโดน
ไม่โดนเราไปยิงมั่วไปยิงมั่วมั่นใจในตัวเราเพื่อน ถึงโดนเขาไม่ตายเราเป็นอมตะ ปา smoke ปา smoke เพิ่มปา smoke เพิ่ม เออดีมาก
หมดแล้วนะ
โอเควิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปก่อนเลย วิ่งไปอย่าให้มันยิงได้ล่ะ นั่นนะ
ไม่แน่
ปล่อยให้มันยิงกันไป ถ้าเราไปเนินข้างล่างได้เราก็รอด แม่งยิงเกาะกูหมดเลยฮะ
เพื่อนมันอยู่หน้า
ไอพีคมาตรงบ้านมาตรงบ้าน
บ้านไหนบ้านเดิมเหรอ
ตอนนี้คือการลุ้นระทึกครับตื่นเต้นมากเฮ้ยไอพีค เขาเจอคนละเห็นตรงกระดูกมั้งตรงกระดูกตรงกระดูก นี่ตรงนี้ตรงนี้มันมีคนตรงนี้มีคน
อยู่แล้ว
Marked a location.
มีคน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  มันนอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่ เดี๋ยวตายแน่เลย
เพื่อนเราตายนะ
เออ จะพูดทำไมว่าตายนะ
โอ้ย ยังไม่เห็นคนเลย
เห็นตรงเราตรงรถไหมมันมีต้นไม้อยู่อะ ข้างหน้าแกละซ้ายมือซ้ายมือ ข้างหลังแก เห็นไหมวิ่งมาซ้าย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 อีก นั่นน่ะเออข้างหน้าแหละเห็นไหมขวามือขวามือ
อืมไม่เห็นไม่เห็น
มันใส่คิ้วที่สุดสีเขียวนะ
เลือดเราก็ต้อยเดียวเอง
โอ้โหพีคเอ้ยมดกัดก็ตายแล้วแก
เออมุดกัดฉันก็ตายแล้วเนี่ย
ไปไหนอะ โอ้
มันก็ตายอยู่ดีโอ้ยมากเลยนะ
โอเคแล้วที่3ก็เอาไม่เป็นไร ดีมากสู้ๆ
ออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ อร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน